เลย น้องเขาเรียงชื่อไว้แล้วนะ วันนี้มีน้องตุ๊กก็เรียงชื่อมาให้นะคะ แล้วก็ 3 ท่านแรกเนี่ยจะมาทางน้องตุ๊ก แล้วก็อีก 2 ท่านเนี่ย จะมาทางน้องบุ๋มต่อได้เลยนะคะ อันนี้เป็นช่วงของน้องแล้วนะคะ หรือคนถามไม่อยู่นะ
พี่มอนลำดับแรกค่ะ ขออนุญาตค่ะลำดับเอ้ยพี่ลม
ครับพี่อยู่ครับ
ค่ะพี่ลมก่อนเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยพี่มอนแล้วก็คุณทักขนันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่รมครับพี่รมดวงจันทร์ครับ พี่วันครับกราบสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ภิรมย์ ว่าไงจ๊ะ
ครับสวัสดีครับ คืออยากจะรบกวนเรียนกราบเรียนถามพี่วันเรื่อง ครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ที่เมื่อก่อนนี้เคยไปดูแลท่านแล้วก็ตอนท่านอาพาธก็ดูแลท่านจนว่าท่านละสังขารไปนะครับ ตอนที่ท่านยังอยู่อะครับท่านจะสอนธรรม ให้กับลูกศิษย์เยอะแยะมากมายครับแล้ว พี่ก็เป็นคนหนึ่งครับที่อยู่ในนั้นแล้วก็จะเป็นคนดูแลอุปถัมภ์ท่านด้วยครับ
ค่ะ
ถึงท่านละสังขารไปนี่นะครับคือท่านต้องการจะให้ศิษย์เนี่ยครับบรรลุนิพพานกันนะครับแต่ตอนนั้นพวกเราเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ถึงไหนอะครับ แล้วก็มา
อืม
ตอนนี้อะครับพอมาเจอกลุ่มพี่วันเนี่ยครับ อย่างผมเนี่ยมาปฏิบัติจริงจังแล้วก็จิตเนี่ยจับพระนิพพาน ไม่อยากเกิดแล้วครับ อยากจะ
ค่ะ
ทราบว่าท่านจะทราบไหมครับว่าศิษย์ของท่านนะครับ ทำตามที่ท่านสอนได้แล้วครับคือปรารถนาพระนิพพานอย่างจริงจังชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้ายอะครับพี่วัน
อืม
ท่านพระอาจารย์นะครับท่านชื่อ หลวงพ่อพระอาจารย์พิมลสุธรรมทิวากโรครับ นี่ข้อหนึ่งครับ แล้วก็ข้อสองครับข้อสองคือ อยากจะรบกวนกราบเรียนถามพี่วันว่า พี่เนี่ยยังพอจะมี คะแนนบุญอยู่ บ้างไหมครับ ครับ
ค่ะ
สองข้อแค่นี้แหละครับพี่วันครับ
ค่ะสวัสดีครับ
ครับกราบเรียนรบกวนพี่วันครับ ขอบคุณครับ
ให้พี่ภิรมย์ช่วยอธิษฐานจิต คำถามนี้ในใจอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกวันเดือนปีเกิดของพี่ด้วยนะคะ แล้วก็ให้นึกถึงบุคลิกของอาจารย์ ที่ พี่อยากจะให้รู้ว่าอาจารย์รับรู้ไหมว่าตอนนี้พี่มาทางสายนิพพานธรรมแล้ว แล้วก็เป็นผู้สอนธรรมแล้วนะคะ แล้วก็ขออนุญาตให้เบื้องสูงนะคะ ช่วย บอกเรื่องคะแนนบุญนะคะ ของพี่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ อิติสุคโตนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะ นิพพานะสุขัง นิพพานะปัญจโยโหตุ นิพพานะสูญญัง ลูกวันชิตาวันชานา ถูกยกจิตโดยบารมีคุณพ่อ วิสุทธิพุทธรังสีในทุกพระร่างทุกพระนามทุกพระวรากายวันนี้ได้กลับมาทำงานหลังจาก ส่งคุณแม่ ขึ้นสู่พระนิพพาน และพุทธบุตรที่ชื่อพี่ภิรมย์ได้ถามคำถามมา 2 ข้อเมตตาให้คำตอบ ต่อ พี่เขาด้วยเถิดด้วยลูกนั้น ขอเชิญพระญาณบารมี เพราะตัวลูกนั้นทำงานเพื่อพระนิพพานแนะนำคนเข้าพระนิพพานและกัลยาณธรรมนั้นจะได้ มีความที่เรียกว่ามีที่พึ่งที่ประเสริฐสูงสุดและให้ตรงตามความเป็นจริงด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อิติอิติอิติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติอิติเมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติอิติเมตตาเมตตาเมตตา เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรมพุทธบุตรลูกรัก ทั้งสองและรวมกับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาในการปฏิบัติบูชาและในการแลกเปลี่ยนแบ่งปัน การพัฒนาในสิ่งที่เรียกว่ากับผู้ประพฤติพรหมจรรย์นั้น เป็นสิ่งที่ดีงามพ่อขอสรรเสริญความตั้งใจของลูกๆที่มาปฏิบัติและมีในเรื่องของการที่ช่วยเหลือกันวันนี้ ด้วยพยานบารมีนั้น ขอตอบคำถามของพุทธบุตรว่าข้อที่หนึ่งนั้น คำว่า สิ่งที่เป็นครูบาอาจารย์ทราบหรือไม่ ท่านทราบและก็คอยดลจิตดลใจและคอยช่วยเหลืออยู่ สิ่งที่ลูกเคารพต่อท่าน ท่านระลึกได้ด้วยความเป็นอรหันต์ของท่านและท่านนั้นได้อยู่ในภพที่เรียกว่าไม่เกิดแล้วลูกรัก เจ้าเองก็เดินตามสายทาง ของผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์และเป็นผู้รักครูบาอาจารย์มากที่สุด เพราะท่านเอ็นดูลูกเป็นพิเศษนั่นเอง ส่วนในเรื่องคะแนนบุญนั้น ลูกนั้นมีคะแนนบุญอยู่ที่ 32 ล้าน ซึ่งเป็นคะแนนบุญจากการที่ลูกนั้นได้รับธรรมตั้งแต่ยัง มีอาการที่เรียกว่าอายุยังอยู่ในความเป็นผู้ที่เริ่มปฏิบัติธรรมมาเนิ่นนาน จึงเข้าหาธรรมนิพพานธรรมหรือการใกล้ชิดกับผู้รู้ หรือเรียกว่าบัณฑิต หรือเรียกว่าผู้ทรงธรรมนั่นเอง ทำให้ธรรมล้ำลึกต่างๆที่ลูกเก็บ รวบรวมศึกษามานั้น เป็นสิ่งที่ลูกนั้นถ้าได้มีการเจอผู้ใด ลูกมักจะพูดในเรื่องของธรรมได้ดี ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ลูกจึงเป็นผู้ที่เรียกว่าอยู่ในสภาวะของอริยบุคคล ซึ่ง คำว่าอริยบุคคลนั้น ลูกเองนั้นเหลืออีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงเส้นชัยเหมือนกับครูบาอาจารย์ท่านนี้แน่นอนเจริญพรลูกรัก สาธุ สาธุ
สาธุน้อมกราบสาธุครับ
สาธุ สาธุ นะ
กับน้อมกราบสาธุสาธุครับกราบขอบพระคุณพี่วันครับพี่วันครับกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะ พี่ภิรมย์นะ